ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผมมารีวิวนะครับผม Quagliarella นะ Fabio Quagliarella นะฮะ คนนี้แลกไว้นานแล้ว แลกไว้นานแล้วลืมนะครับผมว่าแลกไว้แล้วนะฮะ Quagliarella ก็เป็นตัวที่มีทีเด็ดชัดเจนมากนะอายุ สามสิบเก้า ปีแล้วนะนะสามสิบเก้า ปีแล้วนะครับผม ที่เล่นได้ก็คือหน้าเป้ากับหน้าต่ำนะฮะสไตล์ก็จะเป็น Fox in the Box นะพวกที่ปั่นป่วนในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับผมนะ Quagliarella นะ stat นะครับผมทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะก็คือทำเกมรุก เก้าสิบสี่ โคตรเยอะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมทำเกมรุก เก้าสิบสี่ ball control แปดสิบเอ็ด เลี้ยงบอล เจ็ดสิบสาม และบอลกับตัว เจ็ดสิบห้า ส่งสั้น เจ็ดสิบสาม เปิดบอล หกสิบเก้า นะครับผมจับสกอร์ แปดสิบสอง ก็ยังยิงได้อยู่นะนะลูกตั้งเตะเจ็ดแปดความโค้ง แปดสิบ นะปั่นโค้งได้อยู่นะความโค้งพอได้อยู่ speed หกแปด speed ต้น เจ็ดสอง บอกเลยว่าโคตรช้า โคตรช้านะครับผมพลังการยิง แปดห้า แรงได้อยู่ balance แปดสาม stamina เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับผม เพราะว่าหาช่องโคตรดีหาช่อง เก้าสี่ เลยนะครับผม หาช่องดีมีชัยกว่าครึ่งนะ ยืนยิงสบายๆนะครับผม skill ฮะสับขาลอกยิงลูกสายยิงลูกฮุกนะครับผม มี skill ยิงไกลยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะจุดโทษเรียกฟาวล์กัปตัน แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะฮะโอเค skill ยิงมาเพียบนะครับผม หาช่องโคตรดีนะฮะมานะครับผมจับลงสนามดีกว่านะครับผม Quagliarella ไปฮะโอเคผมมา เกมแรกสำหรับกวายาเรล่า
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. Hello, As you can see, there's been uh, a terrific atmosphere here.
นะครับผมเป็นตัวที่หา ช่องดีนะแต่ไม่รู้ว่ายังเก๋าอยู่หรือเปล่านะครับ
There is great expectation, excitement,
ผม
and it has built nicely in these idyllic conditions,
ยังทำประตูได้หรือเปล่ากวายาเรล่ายังคมอยู่ไหมไม่รู้ว่าอายุก็
conditions which are certainly
เยอะแล้วนะครับผมมา
playing their part in creating a glorious ambience.
ก็ต้องลองดูแต่ก็ยังมีทีเด็ดอยู่เรื่องการ หาช่องนะครับ
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people
ผมมา ส่งสั้น พอได้เอ้ ย อือหือ ผมว่ามันชิ่งดีเลยนะ
gathering to get through the gates.
นะครับผมลูกนี้
But
แหมยัง ฮะ
regardless of that,
นี่มาครับผม Quagliarella คืนถึงด้วยแทง
is a venue this which simply adds to the spectacle.
เมส ซี่ถึง ยิงเรียบร้อยไปดีโอ้โหคือมันมันต่างจากคนอื่นตรงที่ว่ามันพอมันพอมันจ่ายบอลออก
Yeah,
มันวิ่งขึ้นหน้าเลยเว้ยนะครับผม
pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing made.
พอจ่าย บอลออกจากเท้า ปุ๊บวิ่งขึ้นหน้าหาช่องเลยนะฮะโอ้โหคนนี้ ทีเด็ดเหมือนกันนะ
Well, that has certainly made things interesting.
นะครับผมโคตรดีโยนยิงไปหนึ่งแล้วอะมาแล้วครับผม Quagliarella ฝากไปแล้ว
Messi.
แทงมาอย่างนี้โอ้แต่ ช้านะ
Perfectly measured that.
ถ้าแทงอย่างนี้ไม่ไหวนะครับผมวิ่งไม่ทัน กวายาเรล่าฮะออกข้างมา
Was lacking.
แทงไป แทงมาฝั่งนี้ยังดีอยู่นะ
Now it's
นะอุ้ยจ่ายสวยลูกนี้คานเซโล
Quagliarella. That is a great ball.
คืนกวายเรล่ายิงเรียบร้อยไปดีโอ้โหยืนยิงแบบนิ่มๆเลย แล้วยิงคนเดียวด้วยนะไม่มีใครประกบเลยฮะลูกนี้
They have done it again.
โอ้โห ดูดิโคตรโล่ง โอ้โห แตะทีแล้วก็ยิงคม
Yeah, the touch before the finish is so often the critical part, and we've just seen an example.
มาก อื้อหือ ชัดเจนว่ะ โอ้โหออกไปเลยนะครับโอ้เกมนี้สองประตูคนเดียวนะครับผมโอ้โหเอาจริงอย่างอื่นมันไม่ได้ดีเลยนะมันดีอยู่อย่างเดียวก็คือหาช่องกับยิงยิงมันแปดสิบสองมั้งแต่ก็ยังคมอยู่โอ้เกมแรกรู้เรื่องเลยว่ะ นะหาช่องดีๆมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆเพราะว่าจ่ายบอลปุ๊บวิ่งหาช่องเลยนะมีมีตำแหน่งให้ยืนก็คือโล่งๆอ่ะพร้อมยิงนะครับผมยืนยิงสบายๆ โอ้โหพวกที่หาช่องดีๆเนี่ยมันมันดีตรงนี้จริงๆนะ นะขนาดไวเลล่าเนี่ยค่าพลังเวตันแค่แปดเก้าบูทได้แค่เก้าสองแต่หาช่องแม่งเก้าสิบสี่อ่ะคือเยอะเยอะมากอ่ะบางคนไม่ถึงในขนาดเนี้ยนะโอ้โหไม่ดีจริงๆว่ะพวกนี้ <laughs> ค่าพลังน้อยแต่แม่งโหดจริงนะครับผมโอเคเกมได้ผ่านไปไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมดีดีมากนะโอเคต่อเกมที่สองกันนะฮะไปโอเคเกมที่สองนะครับผมเกมแรกสองประตูแล้วก็หลุดไปเลยนะครับผม
Me in appreciating this
เชื่อคือ คือไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้เอาจริงเพราะว่าความเร็วก็ไม่ได้เยอะ นะฮะเอาจริงคือยืนยิงเนี่ยเรียกว่ายืนยิงรอยิงก็ว่าได้เอาง่าย
Something
รอยิงอย่างเดียวครับผมหาช่องดีอยู่แล้วนะฮะโอ้โหกวายาโดล่า
traffic and here.
มาครับผมกวายาโดล่าถึงก่อน จ่ายมาลูกนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ กวายาโดล่าผมไม่ถึงลูกนี้
Cuts it out. Poor pass that, sloppy.
กวายาโดล่าฝากโอ้โหก็ยังไม่ถึงอีก
Over to the left.
โอ้บอลไม่ค่อยถึง
It's a pretty loose pass.
กวายาโดล่าลูกนี้ถึงแน่นอนนะผมมา
Played out to the right. And it's Cancelo. Mbappe!
มาที่เมสซี่ได้ไหมลูกนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับผมเกมนี้ตึงว่ะนะแน่นๆเลยว่ะกองหลังมาที่เตียโก้ฮะ กวายาโดล่า เปิดไปนู่นเลยละกันแล้วเปิดดีด้วยนะ นะครับผม เมสซี่ไทยมากวายาโดล่าถึงฝั่งนี้ ดึงหลบ เจอแซะไปนิดนึงนะ
Interception.
ไปครับผม
Chance to break.
มา กวายาโดล่าไปแล้วอุ้ยจะหลุดก็ไม่หลุดนะ
To nothing.
ปั๊มมาได้ลูกนี้ ไปดีครับคนเดียวลูกนี้กวายาโดล่า
Now it's
กวายาโดล่า
and this is Quagliarella.
นะครับผม เบรกไม่ทันนะโกออกมาแล้วแต่โอ้โหคือ speed ไปแล้วไง นะโอ้โคตรน่าเสียดายฮะลูกนี้ เบรกไม่ทัน โอเคจบเกมครึ่งแรกโอ้โหเบรกไม่ทันจริง คือดูโกแล้วมันไม่ออกไงก็เลยปล่อยแบบกะแบบอีกนิดหน่อยไงโอ้โหออกมาล็อกล็อกไม่ทันนะครับผมบอลไกลตัวไปแล้วนะโอเคเกมแรกก็มีจังหวะหลุดเดียวเมื่อกี้แหละ
Minutes.
นะโอ้เสียดายเลยครับผมโอเคต่อเกมครึ่งหลังกันนะฮะ โอเค เกมครึ่งหลังสำหรับกวายาเรล่าครึ่งแรกยังมีโอกาสได้อยู่นะนะยังได้การอยู่นะ
First forty-five minutes.
มาคืนคืนมาไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะครับลูกนี้เปไม่ถึง
Hoping that someone can Step up and produce something a little more magical.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เทกวายาเรล่าไม่ ถึงอีกแล้วนะ
Well seen, saw that coming.
ตักได้เทโก้ครับผม วาเรล่าให้เอ็มบัปเป้ฝั่งนี้
Now it's Quagliarella. Now it's Mbappe.
รอเลย รอเลยอู้ฟาววะเนี่ยโอ้ไม่ฟาวเทกวายาเรล่าครับผมฝาก
Thiago.
คืนคืนไม่ ถึงลูกนี้
Good read.
กวายาเรล่าฝั่งนี้ ไปแล้วนะครับผม
He's in plenty of space here.
ได้ไหมได้ปาดไหมลูกนี้ปาดมา
Keeper's ball
นะ
and blockade.
เรียบผม
This is top defence.
ให้เนมาผมกวายาโรล่าอยู่ ตรงกลาง
Threads one in.
ปาดมาลูกนี้อุ้ยกดยิงไปแล้วนะ
Well read, the danger is averted.
ยังติดบล็อกอยู่ มาที่เมสซี่ฮะ มาฝั่งนี้กวายาโรล่า
Now it's Quagliarella.
เปเปโอ้โห นะครับผมหักไม่ทันจริงปะโดนเซตตลอดเอ็มบัปเป้เข้ากลางไปเลยครับผม ฝากคืน
And it's Messi.
เอามาคืนเมสซี่ วิ่งสิโอ้โหไม่วิ่ง เอาวิ่งแล้ว
Facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
แทงไปดีไม่ถึงอีก ไม่ครั้งอีกครั้งยิงเลยละกัน โอ้โหโอกาส
It's run loose. Who's going to get there?
ไม่เยอะเกมนี้ นะแล้วก็แต่ลูกไม่ยากชิบ หาย
Final five test.
โอเคจบเกมที่สองสำหรับ
And that's that.
กวายาเดล่า นะครับเกมนี้
Look nil-nil from a fair way out.
ก็โอกาสไม่เยอะมีโอกาส หลุดเดียวนั่นแหละเบรกไม่ทันว่ะ
Craft or guile or penetration,
เบรกไม่ทันแต่เกมนี้ก็เสียบอลง่ายเหมือนกัน
defences largely untroubled. It's goalless.
นะครับผม
Any reflections on what you've seen, Jim?
เสียบอลง่ายคือโอกาสยืน ยิงอ่ะไม่มีเลย
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and
คือโอกาส ยิงศูนย์นะเกมเนี้ย นะครับ ผมสำหรับ
plenty of talking points, and it ended with the right result in my opinion.
กวายาเดล่านะได้ สุดท้ายก็ไม่แปลกได้ไป ห้าจุดห้า นะครับผมใน เกมนี้ก็ถือว่า
My thanks to Jim.
ไม่ได้ยิง
We both wish you a very good evening.
เอาง่ายๆไม่ได้ ยิง นะครับผมไม่ได้ยิงเลยนะโอเคไปต่อเกมที่สามดีกว่านะครับผมไปฮะโอเคผมมา เกมที่สาม
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
สำหรับ กวายาเดล่านะเกม แรกทำได้ดีเกมสองไม่มีโอกาสเลยนะครับผม
Conditions absolutely
นะโดนปิดทางหมด
beautiful. Perfect for the beautiful game.
นะฮะแน่นๆเสมอกัน ไป
Temperatures are kind as well.
เกมนี้มา นะขอตึงๆขอตึงๆครับผม
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
กวายาเดล่านะโอ้โหแต่ เกมที่สองมีโอกาสหลุด นะเอาปั๊มมาได้
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
มีโอกาสหลุด แต่เบรกไม่ทันนะครับผม ดูโกแล้วมันไม่วิ่งมัน มาวิ่งตอนท้าย
It surely must be.
เซ็งชิบหายนะครับผมมาคืน ดึง
It is a venue this which simply adds to the spirit.
แทงลูก นี้อ่า ใส่ก่อนละกันอุ้ยเข้าเลยเหรอเฮ้ยมันยิงเหมือนไม่แรงนะ
All right.
นะ จ่ายมาลูกนี้แต่วิ่งไปแล้วครับผมอู้ฉีก
Oh, the invitation was received with such a clever run,
นะฮะ โอ้โหแต่เกมเกม สองไม่มีโอกาสอย่างนี้เลยนะ
and he had that defence in, in utter confusion.
มีหลุดเดียว ครั้งเดียว นะแต่เกมนี้รีบยิงเลยครับผม ลูกนี้รีบยิงเลยไม่เดี๋ยวพลาด แต่ก็ยังได้ประตูนะยิง
I doubt very much that this was in the script.
ก็ คมแหละแต่ดูเหมือนไม่เข้าไงตอนแรกเข้าเฉย ปั๊มมาได้อีก
The pressing's intense and it's paid off.
หมดแต่เล่นท่านะ ครับผมโดนเซะมาไปแทงไปเลยลูกน
For a moment you felt that was going spot.
ี้ ยังไม่ถึง
He's seen the run.
ที่ซาก้าผม กวายเราล่าอยู่ตรงกลางตรงกลาง ปาดมายิงอีกแล้วโอ้โหยืนยิงอีกแล้วนะครับผม คือมันหาช่องดีจริงๆวะถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษอะนะโอ้โหเขาโอกาสอย่างเงี้ยเยอะๆสบายนะครับผม กวายาล่าส่งประตูคนเดียวฮะโอ้โห
Of course, he was two now without reply.
มาผมเปรีฮะ มา ที่กวายาล่า
That second goal has such a, a polarising effect on prospective moods.
ไปนู่นก่อน แล้วกัน เจาะยาก เหมือนกันนะเกมอย่างเงี้ย
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal than the other.
ตึงๆ แทงลูก นี้ไม่ถึงนะครับ ผมเล่นยากไปหน่อย มาที่กวายาโรล่าครับผมฝั่งนี้
Referee.
Have an assist to his name.
แทงไป ก่อน มันก็ค่อนข้างที่จะช้าเหมือนกันนะ
Passing is crisp and sharp.
เนี่ย
And it's Quagliarella.
มาฝั่งนี้
This is promising.
มาซีคืนคืนไปคนเดียว
Oh, it's Quagliarella.
เตะไปแล้วนะยังมีคนมาดักอยู่นะที่กวายาโดล่า
Mbappe. Taking responsibility to shift the target.
ไปนู่นก่อนเป้
He badly needs some help here.
เป้มอง เลย ไปไม่ได้ แทงมา ฝั่งอย่างนี้
Mbappe.
คืนมาที่คานชิโร่
And it's Cancelo.
ปาดมาเมสซี่ไม่ถึงนะครับผม มาที่วินิซิอุสก็ยังไม่ถึงอะโอเคจบเกมครึ่งแรกของเกมที่สามนะครับ
Pedri.
ผม
And we've reached half-time.
ยืนยิงอีกแล้วเกมนี้
What have we learned from the first forty-five minutes?
คล้ายๆเกม แรกเลยนะครับผม วิ่ง
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
หาช่องในกรอบ เขตโทษแล้วเพื่อนส่งให้ก็ยิง
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with a
แบบ สบายๆนะ ครับผมผมว่ามัน มันเป็นตัวที่หา ช่องได้ค่อนข้างดีเลยนะ ครับผม นะอายุเยอะแต่ก็ยังเก๋าอยู่
another show of strength?
นะ ยังเก๋ายังคมอยู่นะครับผม คนนี้มา
It has been a remarkable contest, decorated by goals.
มาเกมครึ่งหลังของเกมที่สามเอาไปเสียบอลที่กัวยาโดล่า
And we're already back underway here.
ปาด มาถึงไปให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้ ตรงกลางมีคนจะมงได้ป่าวะ
It's a, it's a run defences dislike.
ลองเปิ ด ขึ้นมงโอ้โหมงก็ได้ นะครับผม
But
มงก็ได้นะครับผม
and with that, he takes home the match ball.
โอ้โห มัน ของดีจริงๆว่ะคนนี้ แฮตทริกไปดีโอ้โห
Simple, certain, effective.
มันมงก็ได้ ว่ะมาที่กัวยาโดล่าเหมือนเดิมไปอีกแล้วคนเดิมปัปเป้เมสซี่นี่แหละ
He just fully deserved it. Gave everything.
<laughs> สาม คนนะครับผม
He's made it three.
ฝั่งนู้นว่างวิ
Quite a day at the office for him.
นิซิอุส
This is frightening football.
มาแทงตรงกลาง
He has increased defensive fear on the way to that hat-trick.
ถึงก่อนใน ไม่ถึง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ล้ำหน้าไปแล้วฮะทีเดียวก็ฮะ
Thiago.
ไปให้กัวยาโดล่าได้อยู่ไหมยังได้อยู่อู้ส่งกลับหลังอย่างงี้น่ากลัว
Rice.
นะเมสซี่ฮะ
Now it's Messi.
กัวยาโดล่าฝากไปให้วินิซิอุสแทงไปเลย ไม่ถึงว่ะนะวินิซิอุสแทงก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะมาที่วินิซิอุสครับผม
Promising build-up this, plenty of really nice passing.
ขึ้นหน้าอย่างเดียว ฮะ ฝากแล้วก็ไปอีกแล้วกวายาโดล่า
Dribbles it through.
ลูกนี้
Now it's Quagliarella.
ยิงเลยติดเซฟอะเมสซี่
Ball's run loose here.
ยกคืน นะครับผม
Cross is blocked, and that's a corner.
แหมติดเซฟครับผมกวายาโดล่าใช่ของดีว่ะคนนี้ นะของดีเลยครับผม นะมาโค้งๆเข้าไปฮะ ลูกโมงเผื่อจะฟลุกเข้าให้โอ้โหเป็นเอ็มบัปเป้ครับผม โอเคจบเกมที่ สามนะสำหรับ
And that is the last effort of the game.
กวายาเร ล่านะครับผมโอ้บอกเลยว่า โคตรดียิงไป
A great day for attacking football.
สามเม็ดในเกมนี้
The artists have painted their pretty pictures.
โอ้โหคือ แก่นะสามสิบเก้าปีแก่แต่ เก๋าอะ
Only one team in it.
แก่แต่เก๋ายังโหดอะ
Quagliarella just could not help himself, could he?
เนี่ยโอ้โห
Three goals to his name.
บอกเลยว่า ของจริงว่ะ
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
นะ ของจริง ว่ะ ของ จริงครับผมคลับไอคอน
Well, if ever there was a good tone setter for a football match, that was it.
นะ กวายาโด ล่า
First minutes, first shot, first goal, and it sent them up.
คงไม่น่าพลาด แปดจุด ห้าไปเลยนะ ครับผม แฮตทริกในเกมนี้ โอ้โหหาช่องดีมันก็ มีผลเหมือนกันนะ
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
นะ ยิงยิงคมไหมแปดสิบสองมันก็ไม่ได้คมมากนะในลูกแรกครับผมอุ้ยเดซี่แทงให้ฮะลูกนี้ยิงเลยด้วยนะโอ้โหบอลบอลเหมือนบอลสาย นะเหมือนบอลมันสายนะครับผมลูกนี้ อือหื นะฮะ ปังบอลติดไซก้อยนิดนึงแล้วก็เข้าไปเลยและแรงด้วยนะ นะแล้วก็ลูกที่สองลูกนี้ ลูกนี้รู้สึกว่าจะปาดมาแบบนิ่มๆเลยดูเดี๋ยวยืนคนเดียวอีกแล้วปาดมาปั้งเรียบร้อยเท้าซ้าย ซ้ายขวาได้หมดอีกแล้วนะครับผมคนนี้ นะ Quagliarella โอ้โห ซ้ายนะครับผม นิ่มๆเลยฮะ โอ้โหไม่สุดจริงนะครับผมแล้วก็อีกแล้วครับผมเป้ลูกนี้เปิดนะเปิดจากริมเส้นนะเปิดย้อยๆได้โมงเฉย สอดมาโอ้โหสอดมาโมงได้อีกนะ นะวิ่งสอดมาสองคนได้โมงอ่ะโอ้โห บอกเลยว่าคนนี้แก่แต่ยังโหดนะครับผมที่ยิงยิงเป็นว่าเล่นเลยวะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวฟาบิโอ Quagliarella ก็เป็นตัวที่หาช่องดีแล้วก็ยิงโหดอยู่นะลองเล่นดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.